สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางโสภิดาเม้นเกิด ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ สอนอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลสาม อินทรัมพันธ์ บุญประคองพิทยาคม สังกัดเทศบาลเมืองกำแพงเพชร อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร ขออนุญาตพูดถึงบริบทของโรงเรียนเทศบาลสาม อินทรัมพันธ์บุญประคองพิทยาคมนะคะ โรงเรียนเทศบาลสาม อินทรัมพันธ์บุญประคองพิทยาคม เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลหนึ่งถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนจำนวนทั้งหมด แปดสิบเก้า คน มีบุคลากรครูจำนวน สิบสอง คน ซึ่งดิฉันได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก สำหรับการร่วมโครงการ การพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ โดยใช้ปัญญาประดิษฐ์เป็นฐาน เพื่อเปลี่ยนแปลงการศึกษาในท้องถิ่น ด้วยเทคนิคการคิดเชิงออกแบบและสร้างสรรค์ของนวัตกร ในโรงเรียนสังกัดเทศบาลเมืองกำแพงเพชร รับความรู้ในการนำปัญญาประดิษฐ์มาเป็นตัวช่วยในการออกแบบการจัดการเรียนรู้ การจัดกิจกรรม หรือแม้กระทั่งการสร้างเนื้อเพลงและสร้างดนตรี เพื่อนำมาประกอบเป็นส่วนหนึ่งในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ซึ่งสามารถนำมาปรับใช้ให้เข้ากับบริบทของสถานศึกษาได้เป็นอย่างดี โดยดิฉันได้พัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ขึ้นมา ซึ่งแผนการจัดการเรียนรู้นี้เป็นรูปแบบ อี คลิป บูรณาการการจัดการเรียนรู้ Active Learning ใช้เทคนิคการสอนแบบ ห้า อี โดยใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์และแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น เพื่อพัฒนาความสามารถด้านการคิดวิทยาศาสตร์ของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก หน่วยการเรียนรู้หินและซากดึกดำบรรพ์ จากผลในการจัดกิจกรรมจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่านักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ได้อย่างมีความสุข สนุกกับบทเรียน สำหรับแผนการจัดการเรียนรู้นี้ ดิฉันได้พัฒนาขึ้นโดยใช้ประโยชน์ในการเจเนเรตรูปภาพของ เอ ไอ โดยให้นักเรียนได้ศึกษาจากแหล่งเรียนรู้จริง ซึ่งได้แก่ เจดีย์วัดนาควัชระโสพล เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการสังเกต การคิด การประมาณค่า และความคิดรวบยอดในการสร้างพร้อม เพื่อที่จะให้ เอ ไอ เจเนเรตภาพออกมาเป็นเจดีย์วัดช้าง ซึ่งนักเรียนมีความสนุก ตื่นเต้น มีความสุขในการเรียนรู้ มีการแสดงความคิดเห็นอย่างหลากหลาย และร่วมกันลงข้อสรุปเพื่อให้เกิดชิ้นงานตามที่กลุ่มของตนเองได้วางแผนไว้ เป็นยังไงบ้างกับการเรียนชั่วโมงวิทยาศาสตร์ในครั้งนี้คะ
มีความสนุก ความรู้ และความเข้าใจค่ะ
อ่า สนุกยังไงบ้างลูก หนูสนุกตรงไหน
ได้เรียนรู้จากการค้นหาแคนวาจากการ์ตูนและภาพค่ะ
แล้วหนูคิดว่าโปรแกรมที่หนูใช้เนี่ย หนูจะเอาไปทำอะไรต่อได้คะ
สามารถเอาไปทำงานได้และเอาไปตกแต่งเป็นรูปการ์ตูนได้ค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงบ้างสำหรับการเรียนชั่วโมงนี้ชอบกิจกรรมไหนมากที่สุดคะ
เดินไปดูเจดีย์ครับ แล้วก็จะเอามาเป็นสร้างภาพ เอ ไอ ครับ
แล้วเราสร้างภาพ เอ ไอ เนี่ย ภาพที่เราสร้างมาชอบไหม
ชอบครับ
แล้วเราต้องใช้ความรู้เรื่องอะไรที่เราจะเอามาสร้างภาพ เอ ไอ ได้อะ
ต้องมีรายละเอียดและ
ข้อมูลใช่ไหม
ข้อมูลครับ
ข้อมูลที่จะเอาไปทำอะไร
เอาไปทำรูปภาพครับ
อ่า แล้วทีนี้คิดว่าถ้าเราสร้างภาพเจดีย์ได้อะ เราจะสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้ไหม
ได้ครับ เอาสามารถเอาไปปั้นดินเหนียวได้ ปั้นรูปปั้นได้ ปั้นรูปปั้นเล็กๆได้ครับ
แล้วมันเราสามารถที่จะสร้างออกเป็นชิ้นงานอะไรได้บ้าง
ชิ้นงานรูปปั้นเจดีย์อันแบบว่าเป็นดินเหนียวอะครับเป็นอันอันเล็กๆครับ
อ๋อ เพราะว่าเราสร้างจากต้นแบบที่เรา
สร้างภาพให้มันเป็นเหมือนเจดีย์เล็กๆครับ
โอเค แล้วทีนี้ เออพี่พีคิดว่า เอ ไอ มันมีประโยชน์ไหม
มีประโยชน์ครับ
มีประโยชน์ยังไงบ้างสำหรับพี่พี
สามารถสร้างภาพให้เราเป็นเหมือนตัวอย่างอะครับ ไปสร้างภาพเหมือนตัวอย่าง แล้วสามารถสร้างภาพที่มันสวยๆแบบว่าเป็นตัวแบบให้เราได้ครับ
โอเค ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ